โอเค วันนี้ หลังจากผสมเกสรฟักทองแล้วเนาะ คราวนี้แหละ ก็จะได้ลูกฟักทอง มาดูกัน นี่ ฟักทองที่เริ่มเดือด ผสมเกสร ไปแล้ว โอ้ มาเองเองเลย นี่ครับ ฟักทองที่ได้รับการผสมเกสร ถูกต้องแล้ว เป็นไงล่ะ ใหญ่ไหม นี่แหละ อย่างมาเองเลย กำลังดีเลยต้องผสมเกสรมัน ลูกมันจะได้ใหญ่นะครับ นี่มาดูการเทคนิคการผสมเกสร ไปแล้ว วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะ ครับ <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้วครับ นี่ โอเคครับเรียบร้อยแล้วเนาะผสมเกสรก็จะได้ลูกฟักทองขนาดนี้เลยเป็นไงล่ะ เครื่องผสมเกสรมีประโยชน์มาก ได้ลูกฟักทองใหญ่ๆแล้ว งั้นวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาแบ่งปันเทคนิคกันใหม่